สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันพาท่านมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มาที่แปลงหอมนะคะ ซึ่งรายการเกษตรโอทูของเราก็บอกแล้วนะคะว่าเราทำเกี่ยวรายการเกี่ยวกับทางด้านการเกษตร ซึ่งหลายๆท่านที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์โอทูพาวเวอร์เจนของเราเนี่ยนะคะใช้แล้วดีดีอย่างไรค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมตามดิฉันมาดูเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับผู้ที่ได้ดูแลสวนหอมก่อนนะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับก็แล้ว
ค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผม มานัทพลอยศรี ดูแลแปลงหอมแปลงนี้อยู่ครับ
ค่ะ พี่ ทำหอมมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปี ถือว่ามีประสบการณ์เยอะเลยนะคะ ในเรื่องของการปลูกผัก
พอได้
นอกจากหอมแล้วพี่มีปลูกอะไรบ้างอีกไหมคะ
อะไรอย่างครับไรมีหลายที่ครับ
มีหลายที่หลายอย่าง ทั้งหอมทั้งผัก ใช้ต้นทุนสูงไหมคะต่อไร่
มันก็พอได้อะ
ประมาณสักเท่าไหร่คะ ต่อรอบสักหมื่นหนึ่งถึงไหมคะทั้งปุ๋ยทั้งยา
หมื่นกว่าบาทสองหมื่น
หมื่นกว่าบาทสองหมื่น
ครับ
รวมทั้งค่าพันธุ์ค่าอะไรเนาะ ต่อรอบนี้คือต้นทุน นะคะ แล้วเราใช้ ฮอร์โมนใช้อะไรปุ๋ยอะไรเสริมเยอะไหมคะ
มันก็ใช้ต้องทำอย่างครับ
สองสามอย่าง มีใช้ปุ๋ยใช้ฮอร์โมน ตัวสารเร่งอะไรพวกนี้ใช้ด้วยไหมคะ
ก็มีพวกยายืดยา ฆ่าแมลงฆ่านอน
อ๋อยาฆ่าแมลง
ฆ่าเชื้อรา
ฆ่าเชื้อราก็ต้องใช้เนาะ ฉีดบ่อยไหมคะพี่ตลอดการเก็บเกี่ยวนี้ประมาณกี่ครั้งคะ
บางทีก็อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง หอมนี่อายุประมาณสักสี่สิบห้าวัน
ครับ
ก็อาทิตย์ละครั้งก็ฉีดทุกอาทิตย์ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งเนาะ
ครับ
อ่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ
ครับครับ
ที่ร้านธิดานะคะ หลังจากที่นั้นนะได้ได้เอาโอทูพาวเวอร์เจนมาฉีด เห็นบอกว่าพี่ฉีดตอนแรกคือฉีดกับแปลงนี้ก่อนที่ถอนไปแล้ว
ครับ
บอกว่าใช้ดีมากๆเลย
ได้มาก
ค่ะ มันได้เพิ่มยังไงคะ บอกว่าจะดีมากๆ
มันก็ ยาว ก็สวยครับยาวใหญ่แต่ก็ใหญ่ยาวดี
แต่กอใหญ่แต่กอยาวดีนะคะ เดิมทีแปลงที่ถอนไปแล้วนะคะต่อไร่เนี่ยของเก่าที่เราเคยทำมาตกประมาณสักกี่กี่กิโลคะกี่ตันคะ
ที่แรกๆเลยที่ยังไม่ได้ใช้นี่ก็ประมาณตันกว่า
ที่ ตันกว่า แต่หลังจากที่ใช้โอทูพาวเวอร์เจนขึ้นมาเป็นกี่ตันคะ
คือคือตันกว่าเหมือนกัน
ตันกว่าเท่ากับได้เพิ่มขึ้นมาอีกตันกว่า
ครับ ครับ
เท่ากับประมาณสามตันที่ได้เพิ่ม
ได้ได้ได้ประมาณนั้นครับ
เท่ากับเพิ่มเพิ่มเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
เห็นบอกช่วงนี้หอมราคาดีด้วยกิโลละเท่าไหร่คะตอนถอน
ดีด้วย นี่ก็ หกสิบห้าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบไม่เยอะหรอกค่ะท่านผู้ชมคะเพิ่มขึ้นมาอีกแค่ประมาณหกเจ็ดหมื่นเองค่ะนิดเดียวเองค่ะนะคะค่ะหลังจากตรงใช้กับแปลงนี้พี่ก็มาใช้กับแปลงนี้ต่อ
ครับ
นะคะแปลงนี้ตอนนี้ได้อายุกี่วันแล้วคะ
ใกล้จะถอนแล้วครับประมาณเกือบสี่สิบวันแล้ว
สี่สิบกว่าวันใกล้จะถอนแล้วนะคะดูการแตกกอของเขาดีมากเลย
ดีครับ
นะคะแบบนี้ภูมิใจไหมคะเห็นแล้ว
ใช่
ประทับใจกับโอทูพาวเวอร์เจนไหมคะ ประทับใจเนาะมั่นใจใช่ไหมคะ มั่นใจเกินร้อย ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านค่ะที่ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ โอทู Power Gen ของเราแล้วก็ใช้แล้วประทับใจโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะดิฉันดีใจกับเกษตรกรไทยมากๆเลยค่ะนะคะที่มีโอกาสได้ฟื้นตัวและที่สำคัญค่ะลดสารเคมีลงทั้งประหยัดนะคะประหยัดในเรื่องของลดต้นทุนนะคะเรื่อง เรื่องปุ๋ยได้ใช้อยู่แล้วค่ะยาฆ่าแมลงได้ใช้ไหมคะหลังจากนั้น
ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ
อ่าไม่ค่อยได้ใช้ยาฆ่าแมลงฮอร์โมนได้ใช้ไหมคะ
แค่นี้ไม่ค่อยใช้ได้เท่าไหร่
ไม่ใช้ใช้โอทูพาวเวอร์เจนตัวเดียวไหมคะอ่าตัวเดียวอีกแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ขวดนี้ค่ะ ยกขึ้นหน่อยค่ะอ่าโอทูพาวเวอร์เจนขวดเดียวค่ะ ไม่ต้องใช้ฮอร์โมน ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง และก็ไม่ต้องใช้สารเคมีอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ แต่ผลที่ออกมาได้อย่างที่เราเห็นนะคะ ชัดเจนมากนะประหยัดและยังไม่พอค่ะ ปลอดภัยต่อชีวิตด้วยนะคะ นั่นก็คือของเราไม่มีสารเคมี ไม่มีสารพิษเจือปนค่ะ ปลอดภัยต่อสุขภาพ และท่านผู้ชมและ